สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ สวัสดี ทุกทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็กดติดตามช่างด้วยนะคะ คลิปนี้ช่างจะมารีวิวกางเกงให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีเสื้อ ลดราคามาให้ด้วยนะคะ ลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเคค่ะ เรามารีวิวกางเกงกันเลยเนาะ มันมืดฝน มืดฟ้ามืดฝนเนาะ อันนี้ค่ะรีวิวกางเกงของลูกค้านะ เอวยี่สิบหกนะคะ สะโพกสามสิบยี่สิบหกครึ่งเนาะ สะโพกสามสิบเจ็ดนะคะ ความยาวสามสิบเจ็ดครึ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้คือตามที่ ที่ช่างเข้าใจใช่ไหม อ่า เอาตามตามนี้ใช่ไหมคะเนี่ย ลูกค้าสู้ชีวิตมาก อันนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้เป็นตัว เป็นผ้าที่ช่างลดราคาไปนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบนะ ตัดได้ห้าตัวนะคะ ส่งไปแล้วสามตัวเนาะ ไม่ได้รีวิวนะ มันจะเป็นชุดแล้วก็เป็นเดรสนะ เป็นคอเต่าแต่ช่างไม่ได้มารีวิวให้นะ อันนี้มารีวิวให้ดู อันนี้ตัวนี้กับตัวนี้ไซส์เดียวกันนะคะ ลูกค้าคนเดียวกัน ตัวนี้มีขอบเอวนะคะ ตัวเมื่อกี้จะเป็น มีขอบในตัวซิปหน้านะคะ ส่วนตัวนี้จะมีขอบขอบเอว นี่ค่ะประมาณนี้นะ ปลายขายี่สิบเอ็ดนิ้ว โอเค วันนี้ส่งไม่ทันแน่ ส่งพรุ่งนี้นะ อ่า แล้วก็นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อกระดุมหลัง คอปาก กระเป๋าสองข้างนะคะ คุณลูกค้า นี่เป็นของ ตัดได้ห้าตัวพอดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบ อุดหนุนกันนะ แล้วก็จะมีสีขาวมาลดราคาให้ เดี๋ยวก่อน สีขาวช่าง มีค่ะลินินแท้นะคะ เนื้อเสื้อนะ มีหลายตัวนะคะ มีหลายตัว จองไว้ก่อนนะ เพราะว่าอีกสองวันช่างไม่ได้อยู่นะ ติดภารกิจนะคะ ภารกิจ สองวันนะคะ จองไว้ก่อนนะคะ แล้วช่างจะมาสอยกระดุมให้ แล้วก็ สอยตรงคอให้นะ ใคร ใครที่ รับจองไว้ก่อนนะลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเนื้อเสื้อนะคะ มีหลายตัวนะ ตัวนี้อกสี่สิบนะคะอกสี่สิบ เย็บนะคะทุกตัวเย็บแต่ว่าตรงคอช่างจะสอยให้นะเพราะว่าสอยสวยกว่านะ แต่ตรงชายแล้วก็ตรงแขนนี่คือเย็บ เย็บนะคะไม่ได้สอยนะตัวนี้อกสี่สิบนะคะ ใครรับตัวนี้นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เอาแล้วนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบตัวนี้เป็น คอกลมแขนเลยนะคะ ตัวเมื่อกี้ก็เป็นคอกลมนะ อกสี่สิบสองตัว ใครใส่ได้เอาไปนะทุกตัว มีกระดุมหลังสามเม็ดนะคะที่จริงช่างจะเจาะ หยดน้ำก็ได้นะแต่ว่าเอากระดุมไป สามเม็ดแบบนี้มันสวยกว่ามัน เรียบชิบ ช่างไม่ชอบหยดน้ำนะ ก็เลยเอา กระดุมไปเลยค่ะสามเม็ดนะ ตัวนี้เป็น คอกลมแขนเลยนะคะตัวนี้ผ่าข้างนะสามร้อยเก้าสิบเก้าทุกตัว ลินินแท้นะคะเนื้อเสื้อนะ สี่สิบสองตัว แล้วก็มีอกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสอง สีขาวหนึ่งตัวนะคะอกสี่สิบสองนะคะตัวนี้ ตัวนี้อกสี่สิบสองใครรับนะคะคอกลมค่ะคอกลม กระดุมสามเมตรนะใครรับจองไว้ก่อนนะ ช่างไม่ได้อยู่สองวันนะคะ ได้หยุดสองวันนะ จองไว้ก่อนแล้วจะมาสอยสอยตรงคอแล้วก็สอยกระดุมให้นะตัวนี้อกสี่สิบสองนะคะอกสี่สิบสอง สีขาวมีตัวเดียวนะคะ แล้วก็ อกสี่สิบสองอีกตัวค่ะ ตัวนี้ สีจริงเข้มกว่าในรูปนะตัวนี้ก็เป็นอกสี่สิบสองนะคะ คอกลมกระดุมหลังเหมือนกันนะคะทุกตัวช่างจะสอยตรงคอให้นะเพราะว่าสอยอ่ะสวยกว่าเนี่ยไม่อยากให้เห็นเส้นได้นะ ลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ บางเนื้ออาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะแต่เป็นเนื้อเสื้อนะคะบางเนื้อก็จะ แข็งนิดนึงแล้วก็บางเนื้อก็จะนุ่มนิดนึงนะคะบอกไว้ก่อนนะคะแต่ว่าลินินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ ยิ่งรีดยิ่งสวยนะคะอกสี่สิบสองนะคะตัวนี้ คอกลม แล้วก็มีอีกตัว ตัวนี้เป็น ลินินใยกัญชงนะคะตัวนี้ ตัวนี้เป็นไซส์เป็น pattern ของ ลูกค้านะ ช่างเอามาตัด เป็น pattern อกสี่สิบสองนะคะ แขนบานนะ คอปาด แล้วก็ใส่กระเป๋าให้ด้วย ตัวนี้เป็นลินินใยกัญชงนะคะ ที่ซื้อมาเพราะอยากรู้ว่าเนื้อผ้ามันเป็นยังไงนะ เนื้อผ้ามันก็ มีน้ำหนักนะคะ มีน้ำหนักแล้วก็ มันไม่ยับนะ มันไม่ยับเหมือนลินินนะคะ แต่เนื้อผ้าก็สวยนะ สีจริงเข้มกว่าในรูปนะคะ สีจริงเข้มกว่านะ บอกไว้ก่อน ใครรับนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นลินินใยกัญชงนะ กระดุมหลังสามเมตร เป็นคอปาดนะคะ ตัวนี้ นี่ลดราคาไปเลยเนาะ สามเก้าเก้า ทุกตัว จองไว้ก่อนนะ จองแล้วโอนไว้ก่อนเด้อ ก่อนนะเจ้า ส่วนตัวนี้เป็น ลินิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้จะ เนื้อมันจะเด้งๆหน่อยนะ เนื้อละเอียดนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอก สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ นะคะ คอกลม สี่สิบสี่ อก สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็กระดุมหลังนะ กระดุมหลังสามเมตรยังไม่ได้สอย จองไว้ก่อนอีกสองวันช่างจะมาสอยให้เด้อ ลินิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลินิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะ ยับนะคะทุกคน มันจะมีความยับเนี่ย โอเคประมาณนี้นะ ใครรับตัวไหนก็ ทักมาหาช่างได้นะ เดี๋ยวช่างจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ นานๆมาลดราคาเนาะ เพราะว่า เย็บของลูกค้าเนาะ ไม่ค่อยมีเวลามาเย็บลดราคา แล้วตัวนี้เป็นผ้าสีขาวของลูกค้านะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าตัดกางเกงนะ แต่ว่า ช่างขอแบบ กลัว อันนี้ตัวนี้เป็นเนื้อกางเกงนะคะ มันไม่บางนะ มันไม่บางนะคะ ตัวนี้ลินินแท้นะคะ สั่งมาตัดกางเกงให้ลูกค้า นะคะเนี่ย ตัดกางเกง ช่างก็แอบกลัวกลัวว่ามันจะบาง นี่ค่ะไม่บางนะ แล้วก็มีสีดำอีกตัวนะคะ สีขาวหนึ่งตัว สีดำหนึ่งตัว นี่ค่ะ นี้จะเป็นสีดำนะ ตัวนี้จะพริ้วกว่าตัวนี้นะคะ เพราะถ้า มันก็ไม่ได้หนาเกินไปนะ แต่ว่ามันไม่บางเนาะสีขาว โอเค นี่ผ้าของลูกค้านะคะ เดี๋ยวช่างจะมาเย็บให้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เนาะนานๆช่างออกมาทีขอให้ ทุกคนกด ขอกดไลค์กดแชร์ให้ช่างด้วยนะคะ ถ้า มีเวลาหรือว่าหาผ้าแบบราคาถูกๆได้ช่างก็จะมาเย็บลดราคาให้แบบนี้นะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะช่างคิดว่า ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะ เดี๋ยวช่างจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่อุดหนุนกันนะคะ จะได้มีแบบ มี คลิปมารีวิวให้ แล้วก็ มาเย็บขายลดราคาให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ คลิปนี้ช่างก็จะไปก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ